ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ความหมายแห่งอินทรีย์ จากหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับอินทรีย์สังวรหน้า 84 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ 19 หน้าที่ 271 ข้อที่ 902 ภิกขุทั้งหลาย อินทรีย์หกเหล่านี้มีอยู่ หกเหล่าไหนเล่า หกอย่างคือ อินทรีย์คือตา อินทรีย์คือหู อินทรีย์คือจมูก อินทรีย์คือลิ้น อินทรีย์คือกาย อินทรีย์คือใจ ภิกขุทั้งหลาย เมื่อใดอริยสาวก รู้ชัดแจ้งตามเป็นจริง ซึ่งความเกิดขึ้น ความตั้งอยู่ไม่ได้ รสอร่อย ซึ่งโทษอันต่ำทราม ซึ่งอุบายเครื่องออก แห่งอินทรีย์หกเหล่านี้ ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกนี้เราเรียกว่าเป็นโสดาบัน มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงแท้ต่อพระนิพพาน จักตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้า